皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้แคทจะพาทุกคนมาดู house ค่ะ เพราะว่าวันนี้โอโต้ซังกับโอกาซังนะคะ เขามาติดตาข่ายใน house ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำไมต้องติดเพราะอะไรนะคะ ไปติดตามรับชมกันค่ะ ไปกันเลย
จ๊ะเอ๋ก่อนจะไปติดตามรับชม กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น house ที่แคทบอกนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำไมถึงต้องติดตาข่ายและติดตรงไหน ไปดูกันค่ะ ที่วางอยู่ก็จะเป็นรถเข็นค่ะทุกคน พอเข้ามาด้านในนะคะ พื้นก็ยังเป็นดินอยู่นะคะทุกคนยังไม่ได้มีการปูอะไรเพิ่มเติมค่ะ อันที่แคทหยิบขึ้นมานะคะ เป็นตัวที่ใช้ในการยึดตาข่ายกับรั้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันยึดยังไงนะคะ ตาข่ายก็คือผ้าสีเขียวๆตรงนี้เลยค่ะทุกคน งานที่จะต้องทำวันนี้นะคะ ก็คือทำการติดตาข่ายในเฮาส์จำนวนทั้งหมดสี่เฮาส์ค่ะ แล้วก็ปูผ้ายางในเฮาส์นะคะ ทั้งหมดสี่เฮาส์เหมือนกันค่ะ ตอนนี้โอโต้ซังก็กำลังอธิบายให้แคทฟังนะคะว่าเราจะต้องทำการปูผ้ายางบนพื้นนะคะ เนื่องจากว่าภายในเฮาส์นะคะ อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นค่ะ ถ้าเราไม่ปูผ้ายางบนพื้น เวลาเรารดน้ำต้นกล้านะคะ น้ำมันก็จะไหลลงดินค่ะ และด้วยอากาศในเฮาส์ที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ต้นกล้าก็อาจจะได้รับน้ำไม่เพียงพอค่ะทุกคน และด้านข้างของเฮาส์นะคะ ก็จะมีหน้าต่างค่ะทุกคนที่เป็นช่องๆนะคะ โอโต้ซังก็คือเดินออกไปหมุนผ้าใบลงมานะคะ เพื่อให้ภายในเฮาส์อุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกประมาณเจ็ดองศาค่ะ แล้วก็มีลมพัดค่ะทุกคนก็คือหนาวค่ะ แต่ถ้าภายในเฮาส์อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นค่ะ อุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน ต่อมาเรามาดูโอโต้ซังกับโอกาซังหรือคุณพ่อคุณแม่สามีนะคะทำการขึงตาข่ายกันค่ะทุกคน นี่เลยโอโต้ซังก็คือถือตาข่ายเดินมานะคะ จนสุดเฮาส์นะคะ ส่วนโอกาซังก็ยืนอยู่แล้วก็ถอยหลังค่ะ ก็จะทำการติดตาข่ายนะคะ กับด้านข้างของเฮาส์นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันนกค่ะทุกคน เพราะว่าในบางวันนะคะ เราอาจจะต้องเปิดหน้าต่างก็คือด้านข้างของผ้ายางอะค่ะ ด้านข้างของเฮาส์นะคะ เปิดผ้ายางขึ้นนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะทุกคน หากในกรณีที่เราเปิดหน้าต่างแล้วนกมันก็อาจจะบินเข้ามาภายในเฮาส์แล้วก็มาจิกต้นกล้าของเรา แล้วทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ หลักการก็คือง่ายๆแค่นี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยมีภารกิจในการมาติดตาข่ายด้านข้างเฮาส์นะคะ เพื่อป้องกันนกไม่ให้นกเข้ามาภายในเฮาส์ค่ะทุกคน นี่เลย เราก็จะใช้ตัวที่แคทบอกนะคะ เป็นตัวยึดระหว่าง
はい。
ราวนะคะ กับ
はいはいはい。
ตาข่ายเข้าด้วยกันนะคะ
鳥。
ในระหว่างที่ดูนะคะ โอโตซังก็คืออธิบายค่ะว่าทำไมถึงต้องติดนะคะ ซึ่งแคทก็พอจะเข้าใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบเข้าใจทุกคำที่โอโตซังพูดขนาดนั้นนะคะทุกคน
ตามที่แคทมองดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ยึดตาข่ายติดกับราวนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะทุกคน คือแค่วางมันลงแล้วก็กดลงไป มันก็จะเข้าล็อกพอดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาออกง่ายด้วยค่ะ อันนี้ด้านข้างของเฮาส์นะคะ ก็จะมีหน้าต่างที่แคทบอกค่ะ มันจะใช้วิธีการในการหมุนขึ้นหมุนลงนะคะ เหมือนเป็นลอกอะค่ะทุกคน ในวันที่อากาศร้อนเราอาจจะต้องเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศในเฮาส์นะคะ ไม่งั้นต้นกล้าก็อาจจะแบบเหี่ยวเฉาได้ค่ะทุกคน เมื่อเราขึงตาข่ายภายในเฮาส์ทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ แคทพาทุกคนมาดูการที่จะปูผ้ายางนะคะ ก่อนเริ่มปูเราจะทำการกั้นพื้นที่นะคะ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการปูผ้ายางค่ะทุกคน เหมือนกับว่าเราสามารถยกผ้ายางขึ้นได้ค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะทำการปูผ้ายางค่ะทุกคน นี่เลยงานวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ซึ่งโดยปกตินะคะ โอโต้ซังกับโอกาซังเขาจะทำงานแค่ครึ่งเช้าค่ะทุกคน ครึ่งบ่ายก็จะแบบรีแลกซ์ค่ะ เพราะตอนนี้อุณหภูมิยังเย็นอยู่ค่ะทุกคน จึงไม่ต้องเร่งรีบในการเพาะต้นกล้าค่ะ ในระหว่างที่ปูผ้ายางกันอยู่ก็ได้ยินเสียงอีกาค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นอะไร บินไปบินมาโฉบไปโฉบมาเนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แม้จะมีแดดแต่อากาศไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิแค่เจ็ดองศาเองค่ะทุกคน และมีลมพัดด้วยค่ะ หืม หนาวมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ